สวัสดีครับ เปิดหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับ เนื้ออาปาก้าครับ สวยครับ มีเส้นสายฝนเต็มเลยเนี่ย เนื้อตึงเป๊ะ ขอบตัด ขอบตัดสวยครับ หลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับ เนื้ออาปาก้า เปิดอยู่ที่650ครับ เนี่ยขอบตัดนะครับ สวยครับ เนื้อสวย กริบเลยครับ ใครสนใจทักมาได้เลยครับ650พร้อมส่งนะครับ นี่ครับด้านหลัง สวยเลยครับ สวยกริบเลยครับ นี่ครับ หลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับ เนื้อปากก้า สวยมากเลยครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ650พร้อมส่งนะครับ สวัสดีครับ